ครับสวัสดีครับมาพบกับรถศรียาทำมาหากินเก่าครับเนาะวันนี้มาหาปลาค่อนในปลายางนะครับโมเมนซานะครับมันจะเป็นปลาค่อนนะครับ นี่ข้าเจ้ากำลังลื้อกันอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับกำลังลื้อกันอยู่นะครับ ว่าจะมีปลาหยังหยังเดี๋ยวก็จะมาลุ้นกันที่หลังนะครับเนาะรอบนี้ก็กำลังลื้อกันอยู่นะครับแต่ว่าเจ้าของว่าวเนี่ยกำลังอยู่โคกอยู่นะครับเนาะ <laughs> อันนี้นะครับนี่ผู้ชมก็นั่งเบิ้งอยู่ที่นะครับเนี่ยครับนั่งโจโคเคอย่างที่นะครับมันอยู่บ้านมันก็ฮ้อนนอนเดี๋ยวนี้เดือนเมษาวันที่สิบนะครับ หกหกนะครับปีหกหกเนาะเออหกหกนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงไปช่วยเขาก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเคหรอ
เอาโอเคละ
โอเควานนะ
เอา เออคือไม่รู้
เฮ้ยบอกผมเอาแล้วดี
โอ้บอกว่าจริง
โอ้ย
เราที่มาตัววานให้เต็มเลย
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
โอ้ แม่นเนาะ
แมน เบิ่นต่อเอาลูกลุยนะครับ บรรลุกันว่าจะได้บ่ได้นะครับ ที่ตมถึงหัวเข่านะครับ ผมเล่งเรื่อยๆมาสนใจอ่ะ
โอ้
อืมปลาซิว
ครึ่งครึ่งตีนเหรอ
พี่เดี๋ยวไปหา
นี่เจ้าบ่ ได้มาเลย
อีหยังคือมันมีป่าวะ
พี่
เดี๋ยวก่อนเด้อ
ห้าหมานี่
อีหยังวะ โอ้ยโอ้ยมึงอย่าไปตกที่นี่นะมึงเออ
เห็นปลาว่าจะ
เอาละครับข้าเจ้าพ่อแล้วครับ โซ่ตัวไหนครับพ่อตัวโซ่ตัวไหน โอ้ย เอายากปานนั้นมาเนาะ
มาเดี๋ยวหาสวย
นะครับโซ่นะครับ
ปลายัง ปลาหอบ
เอานี่ได้แล้วครับได้ปนนะครับได้ปน วิทน้ำเลยเธอเห็นแต่หางแบบเออ
ปลาหอ
เอออ่า
มาก็ซ้อมมาเนาะ
รุ่นพวกนะครับปีหนึ่งนะครับสองโลนะครับ เอานะครับมารุ่นกันต่อนะครับกำลังตัวแรกนะครับแหกหมานตัวแรกครับ เดี๋ยวรุ่นกันต่อนะครับว่าจะหมานต่อไปหวานข้อไปน้ำคอนนะครับ
ปลาดุก
เอาละครับพออีกคนแล้วครับสู้หน่อยครับสู้หน่อยครับสู้หน่อยสู้หน่อย โอ้ปลาดุกนะครับปลาดุกนะครับเฮ้อ เออปลาคอครับขอขออภัยครับขอโทษขออภัยครับตาฟางแล้วครับปลาคอครับปลาคอนี่นะครับ ได้สองตัวแล้วครับ เอามาลุ้นกันต่อไปนะครับ
แน่นอน
ครับได้อีกตัวแล้วครับสักปลายังครับมาลุ้นครับ
โจ้แล้วนี่
โซ่ครับนี่ไม่แล้วครับปลาดุกนะครับปลาดุกนี่นะครับปลาดุก
นี่นี่ทางนี้
ทั้งนี้อีกตัวหนึ่งทั้งนี้อีกตัวหนึ่งเออเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
ไปทางนั้นแหละ
เออนะครับมาแล้วครับมาเรื่อยๆนะครับ
ปลายัง
นี่นะครับมาเรื่อยๆนะครับปลาดุกนะครับ
ปลาคอเดี๋ยวสอย
อ่า นี่แองน้ำคอนนะครับแองน้ำคอนปลายางนะครับ <laughs> เอาในบอลลูนเป็นช็อตเป็นช็อตไปนะครับเนาะผมจะใช้ไประยะระยะไปนะครับ
ไปรุ่นหาปลาเหรอ
กันทายเงาหลายมันก็เงาไปนะครับผู้ชมอาจจะรำคาญนะครับเป็นระยะไปนะครับ เอาละครับกำลังมันกับปลาคอหรือปลาดุกนะครับกำลังมันกันอยู่ครับเดี๋ยวนี้ครับ แต่ผมก็งมน้ำเพลินขึ้นกันแต่ว่าผมมาทายไปก่อนนะครับ กำลังรุ่นกันอยู่นะครับ เออกำลังรุ่นอยู่นะครับ โอ้ยอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับเอาเลยครับแต่ว่า
ติด
แต่ว่ามาทันให้จับมาทันให้พ่อคนนะครับ
นี่เป็นของเจ้าแล้ว
ปลาอะไรเหรอ
โอ้ยโอ้โหโคตรมันเลยครับวันนี้ครับมันก็ไล่คุบในแหคาดเท่านั้นละปลาบ่ขึ้นจักเทื่อนั่น โอ้ยแล้วครับเอาอีกแล้วครับพ่ออีกแล้วครับเดี๋ยวผมไปไปแจมเขาจะหน่อยครับอันมันจะไม่ได้เรื่องนะครับนี่ โอ้มาละครับมาละโอ้ จะไหนจะไหน จะไหน อยู่แล้วอยู่แล้ว
เอาคืนเลย
อยู่แล้วนะครับอยู่แล้วนะครับอยู่แล้วครับผมจะไปแจมเขาจะหน่อยเขาเขาไม่ให้แจมนะครับเขาได้ก่อนนะครับ
ตัวนี้ตัวน้อย
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะโอ้ ได้เลยบนท่านใดนั่นน่ะโชว์โชว์โชว์จังหน่อยโชว์จังหน่อยโชว์จังหน่อยอ่าได้มาแล้วครับโอ้สามปีครับตัวใหญ่ครับ โอ้ยขายหอดมัน ปุ๊ละขนาดขาดเอาเอาอีกแล้วครับเอาอะไรเราเอาละครับเราเอาอีกแล้วครับ
ใหญ่เลยตัวนี้
ได้ละ ใหญ่แล้วครับใหญ่ครับใหญ่ครับ เอาอยู่ๆได้มาหันลุบไปแล้วครับแต่ก็อยู่ในหนองเลยครับเนาะไปไหนไม่ได้หรอก เพราะมันน้ำคอนไปแห้งละ
น่า
น่าได้มาแล้วครับนี่นะครับได้แล้วครับ ได้แล้วครับโอ้ยได้แล้วครับได้แล้ว
น้องแกถุงน้อง
เป็นระยะระยะไปนะครับเนาะ เอาละครับเขาเจ้าเจออีกแล้วครับ เอามาอีกแล้วครับตัวเมื่อกี้นะครับตัวรุดเมื่อกี้เนี่ยนะครับนี่ได้มาอีกแล้วครับเนาะเพราะมันน้ำมันคอนเนาะ
ปลาอะไรพ่อ
ฮะปลาคอยแล้วครับ งานนี้ผมจะพาผสมลุยนะครับนี่ นี่อยู่กลางแอ่งน้ำเลยนะครับนี่นี่ ท่านผู้ชมจะเรื่องกับสองนายนะครับเออสองสองหญิงนะครับ อยู่เทิงนะครับสองหญิงนะครับ เอาละครับรุ่นกันต่อต่อไปนะครับเนาะ โอ้ยเขาเจ้าได้ปลาคออันครบปลาคอในห้อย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 เยี่ยมนะครับ
เอาเอาให้คุ้ม
เอาละครับ
เอาให้คุ้มอยู่
หมดแล้วคุ้มหมดคุ้มจับเลย
โอ้
จับเลย โอ้ นะครับนี่บ่ต้องบ่บ่บ่ได้แหนะครับบ่มีแหนะครับบ่มีแหนะครับ โอ้บ่มีแหนะครับ คือว่ามัน อยู่นอกแหนะครับเหยียบใส่นะครับ อ่ารุ่นต่อไปนะครับเนาะกำลังเริ่มมันไปเรื่อยๆนะครับแองน้อยนะครับ
เหยียบวิ่งลงรอยตีนด้วยเลย
เอออันนี้นี่นะครับ ยังอยู่ในแหก็มีนะครับ
ขาดนั่นน่ะ
อ่าอยู่ในแหก็มีนะครับท่านผู้ชม อ่า
ไอ้พอ
ยังมีโอกาสจะได้อยู่นะครับ อ่า
มาเรื่อง
คิดแค่นี้ก่อนนะเนาะ
หลา
เอาละครับข้าเจ้ากำลังลุ้นกันอยู่ครับผมก็ลุ้นปลาคอเอาละลุ้นเอาเอาเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับโอ้โหกำลังมันแล้วครับเดี๋ยวนี้โอ้โห เพิ่งโอ้โหแล้วครับ กำลังมันแล้วครับเดี๋ยวนี้
คุณตูนนะเฮ้คุณ
ขอขอ
ไปแล้วครับ ท่านผู้ชมลุ้นไปดูกันครับเราท่านผู้ชมลุ้นด้วยกันครับ อ่า
ก็บ่เห็นเลย
เอาอีกครับเอาอีก
โอ้ย
ประคอนั่นแหละค่อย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 คุ้มหัวอยู่มานี่
ยูสต็อป
พอปลาดุก ปลาดุกบ่
หยุดทำไม
ฮะ
เอาละครับเอาละครับ
ยังแต่ปลาดุกอยู่นี่ปลาดุกหลายตัวอยู่เลย
หนีไป
ผู้ชม
เอาละครับได้หรือเปล่าครับตอนนี้ก็รุ่นกับมันได้หรือเปล่าครับได้บ่ได้บ่
ปลาดุกหลายตัวอยู่ได้อยู่นี่
อี
มันคือออกยากขนาดนั้นหรือบ่
เอากี่มันลงน้ำ
อ่าอ่าช่วยพี่น้องดูแน่ช่วยพี่น้องดูแน่
มามา
นี่ขนาดไหนโว้นะครับเด้อโว้นะครับนี่สวยงามมากครับท่านผู้ชม โอ้ยนะครับขึ้นลักโลนะครับขึ้นลักโลนะครับ
แกน้อยอย่าไปกอดมันลงนี่นะ
มาไปหน้า
ขึ้นลักโลแล้วครับ ห้อยห้อยภาพภาพภาพยังภาพเออ นี่นะครับกำลังขึ้นนะครับกำลังขึ้นนะครับ นั่นท่านผู้ชมท่านพี่ท่านน้อง เอาละครับ เจอแล้วครับปลายังครับปลายังครับ
ดุกปลาดุก
ปลาดุกนะครับปลาดุกอีกแล้วครับ
ใช่เราเนี่ยมัน
ปลาดุกหาเงี้ยงหาเขาบ่พอนะครับเขาหาเขาบ่พอนะครับเขาอยู่ใส่หมูนะก็ว่า เอาละครับปลาดุกขึ้นมาอีกแล้วครับ
ใช่เหรอ
อะไร ปลาถึกตี
เอาขึ้นแล้วบ่นะขึ้นแล้วบ่นี่
ใช่เหรอเอาออกทางลูกไหนเลย แพ้มันคือกันอยู่บ่จักเดี๋ยว
เอาครับได้ปลาคอยแล้วครับหนึ่งตัวแล้วครับปลาคอน้อยนะครับคุณว่าปลาคอน้อย
ไปเชยตัวนี้กำลังออกอยู่ แต่ว่ามันอยู่ในแห
นี่นะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปใช่เลย
ว้า อ๋อได้แล้วครับได้แล้วครับ
โอ้ย หน่อยนึงหน่อยนึงครับนี่
เย้นะครับสามปีนะครับ
ไม่ปลาดุกตัวนี้ไปใช่ยัง
กำลังรุ่นปลาดุกอยู่นะครับ
แกหันรุดแล้วก็หันลำนี่มา
ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ผักแว่นงามงามนะครับผู้ชม ลาบเท่านะครับคันมีเท่าลาบกับผักแว่นนะครับกับลาบเท่านะครับแซ่บแซ่บนะครับนี่นะครับผักแว่นนะครับ
ไม่แซ่บแซ่บครับ
หน่อไม้อีกนะครับหน่อไม้เนาะเออเออแกงใช่หน่อไม้เออฮะกับหน่อไม้เนาะกับหน่อไม้ อ้าวเอานี่นะครับ
อ้าว
เอาละครับ นี่น้องแหนะครับน้องแหอีกตัวนึงครับ โอ้ โซ่โซ่ดีๆโซ่
วิ่งไปทางนั้นตัวเลย
เออปลาสองตัวนะครับผมก็ไล่คุบเพื่อนนะครับ
ปลาอยู่
นี่ ขึ้นมาอีกแล้วครับ
อยู่นอกแห
นี่นะครับปลาน้ำคอนนะครับ
แก่ได้แก่ได้ แก่ แก่ตัว
แก้สอบไปแล้วครับ ก่อนจะเล่นให้นั่นปลาดุกหลายด้วยก่อน ปลาดุกหลาย
นะ
เอาได้อีกตัวแล้วครับเจ้าปลายังครับเพิ่นว่า ปลายังปลายัง
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกอีกแล้วครับปลาดุกขึ้นอีกแล้วครับ
น่า
นี่ตัวงามงามหางคดนะครับโอ้โหหน้าห้อนนะครับ อะไรอะไรก็อ่อนหมดนะครับ หน้าห้อนมันเป็นแนวนี้แหละครับหน้าห้อนนะครับอย่างก็ห้อนกับไม้ก็ยุบกับยำมันแล้วครับเนาะ เอาครับเอาอีกแล้วครับตัวนึงครับจักปลายังครับ
ปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็งครับ
ปลาเข็งบ้าสิโถ จังไรดูแม่มันที่ใหญ่บ่ใหญ่เนาะ
โอ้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 ไอ้เจอ
เฮ้อ จังไดจังได
โอ้ปลาเข็งแท้มีเขาแต่ว่า
เจ้า ปลาเข็งมีเขาบ่
ปลาเข็งมีเขาขนาดว่าปักปับปับอยู่
ปาดโถ
มันคือมันขึ้นบนริมนี่นะมันขึ้นหลัง
ยังจะปลำปลาเหลียขนาดนั้นเออแต่ไรก็นี่นะครับปลาเข็งนะครับปลาเข็งคิดมือนะครับ
มันคือ
โอ้ งามแต่งามว่า นานงามขนาดครับสามตัวตำแก้วอร่อยนะครับนั่น
แต่ยังทันได้จับได้
เอาเลยครับพ่อปลาดุกอีกครับบอดท่านเอาปลาขึ้นขยียบในแหพอดีนะครับ
โอ้ปลาเข็งเช็ดมือ
จับได้แล้วบ่เนี่ย
ได้แล้ว
อ่าจับได้แล้วครับนี่
ปลามีเขาตัวนี้
ปลามีเขานะครับต้องหักเขาออกก่อนนะครับ ก็มาหักเขาได้บ่ได้นะครับมันควิดแห้งนะครับ เอาแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับสู้นี่นะครับปลามีเขานะครับปลามีเขานะครับก็มาหักเขาบ่ได้นะครับให้หมดขึ้นนะครับ ครับปลายังครับปลายังครับ
ปากกา
ปลาคอโอ
ก็ไม่แข็ง
้เล็กหน่อยจับปลาคอนะครับเออนะครับลุดมือทำนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
หรือบอกเดียวว่าไป
โอ้
หรือบอกเดียว
ขึ้นไปอยู่ควางไปได้แล้วเนาะ
เด็กหน่อยจับปลากันอย่างนี้นะครับมันต้องมีผิดพลาดมานะครับขออภัยนะครับเด้อท่านผู้ชม
เอาไปได้แล้ววะ
เอาละครับข้าเจ้ากำลังคุ้มปลากันอยู่ครับปลายังมาหัวนะครับ
ว่าดู
ปลาดุกอีกแล้วครับ ยกโซ่หน่อยครับโซ่หน่อย
โอ้ย
โซ่หน่อยโซ่หน่อยหน่อยโซ่หน่อย
น้ำบาดอยู่เลย
หักเขาก่อน
เออมันมีเขาเราหักเขาออกนะครับมาหักอะไรนะครับเดี๋ยววิทเอานะครับ
พอตัวหันว่าลงรถแม่บ่แม่นนะ คือเฮ้ย
เออนี่ปลาดุกกำลังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับได้มาหลายตัวนะครับ อ่านะครับ
โอ้
มันมาเรื่อยๆ
อะไรอีกอะ
เอาโอ้เบี้ยวถุงมานี่อย่าทุนเลย
เอาเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
มันบ่แม่นในแหเลยนี่
เอาอีกแล้วครับ
อยู่นอก
เอาละครับเหยียบปลาดุกนอกแหนะครับกำลังเอาดึงแหเข้าขวมนะครับ จักจะตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ อีกคนยังมั้ง
โอ้ลุกลุก
จังไหนไปจังไหน
ติดเลยติดเลย
เอาละครับ
อืมไป
จับได้แล้วครับ ตายแล้วครับปลา
งาน
น่าโอ้นะครับสวยงามมากนะครับสวยงามมากนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า อยู่นอกแหเฉยเลยตัวนี้
สวยงามมากนะครับโอ
คนห้นัง
อ่า
ลงไขมือใต้สูงไขมือ
เดี๋ยวไปลุยกันต่อเรื่อยๆนะครับผมจะถ่ายไประยะระยะให้นะครับ เอานะครับมามีสมทบมาคนหนึ่งนะครับกำลังถือแหลงมานะครับ
ถามลูกน้องอยู่แต่ละคนก็
โอ้ แก่เสียอย่างนี้นะครับ มาอีกคนแล้วครับมาสมทบครับ เอาลุงกันต่อไปนะครับเนาะ เอาจังไหนครับจังไหนครับจังไหนครับพ่อยแล้วครับพ่อยแล้วครับ
ปลาคอ
กำลังหาไอ้หมอปลาที่โทกำลังหากำลังไล่กันอยู่นะครับ อ๋อไล่แล้ววะจังไหน โอ้ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับนี่ท่านผู้ชมขึ้นมาแล้วครับนี่ปลาคออีกแล้วครับ ปลาคอขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปลาดุกหางแน่นะครับ
เธอมา
อ่า นี่นะครับมาสมทบอีกคนแล้วครับนี่ครับนี่ เอาเถอะมองได้ก็เอาเถอะ อ่านี่มาสมทบอีกแล้วครับ นี่นะครับปลาน้ำคอนนะครับปลาน้ำคอนอยู่ปลายางนะครับ เอามาลุ้นกันต่อไปนะครับว่ามันจะมันมันแล้วจะขึ้นจังไดครับ เอานะครับแผนสองนะครับ จะหาปลาซิวนะครับปลาใหญ่น่าจะใกล้สิหมดแล้วครับหาปลาก้อยนะครับ หาปลาก้อยแผนสองนะครับ นะครับ
นี่เนาะ เอา
เอาทุกอย่างนะครับปลาซิวก็เอานะครับ
ไปน้ำหลังน้ำหลัง
นี่นะครับแตกยุ่งยิงยิงยิงมาแล้วครับ นี่นะครับ แตกยุ่งยิงยิงมาแล้วนะครับ นี่มาแล้วครับ โอ้ย
อย่าน้ำไม่อย่าน้ำ
นี่ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ จะได้พอก้อยบ่ครับ นี่ แตกโคกโคกมาแล้วครับปลาซิวนะครับ นี่ โอ้นะครับบาทเดียวเนี่ยครับ โอ้ บาทเดียวนี่ หลายเติบอยู่นะครับนี่นะครับ
มาตักคู่มาตักคู่มาตัก
เอาคู่มาคู่มาโอ้ปลาซิวมีแต่ตัวงามนะครับ มกก็ได้ยังก็ได้นะครับนี่กำลังงามๆเลยครับนี่ นี่นะครับ ปลาใหญ่ใกล้สิเบิดแล้วเอาปลาซิวมากับบานี่ก็โอ้ นี่นะครับตักปลาซิวนะครับ จะไปให้ทั้งข้าเจ้าบนนะครับไปใส่นะครับ
เอายกมาโอ้ติดหู ยกมา
เอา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  เออเห็นบ่เนาะผู้ชมเนาะ อ่านี่แหละครับเดี๋ยวไปใส่รอบแรกกำลังได้ประมาณถ้วยนี่แหละครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะไปให้บนก่อนครับ เอาละครับถ่ายมุมกว้างนะครับอยู่ทางบนนะครับบน บนซ้ายไปนะครับ นี่นะครับ โอ้ น้ำใสเล่นะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่มุมกว้างนะครับ คือเก่ากับดุ้งดิ่งดุ้งดิ่งคือเก่านะครับ
หลีอยู่ในห้องนี่ก็เลี้ยว
นี่นะครับนี่ โอ้ยกดิยกดิยกดิโอ้นะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาเลยนะครับ ให้เวียดนามเลยเถอะ ได้คือเก่านะครับ อ่าเดี๋ยวไปเจอกันพุ่นละครับเนาะ
หาปลาซิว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 
นะครับลากเรื่อยๆนะครับ
กูย่าน
นี่บาทสามนะครับน่าจะพอดีนะครับบาทสามนะครับ
ไหนบ่ได้เวอยู่ดอก
บาทสามนะครับ จับ จับได้แล้วบ่ปลาดุกจับได้แล้วบ่ อ๋อจับได้โซ่ไหนโซ่ไหนจับปลาดุกจับโซ่ไหน
ซื้อเน่ซื้อเน่
อ๋อจักได้บ่ได้ละ นะครับบาทสามนะครับ